ขณะที่การฟอร์มรัฐบาลใหม่ส่อเค้ายืดเยื้อจากการประลองกันเองของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยยังไม่รู้จะลงตัวกันเมื่อไหร่ก็มีปัญหาปากท้องอันสุดระทึกโผล่เข้ามาหลอนประสาทคนไทยคือการจะปรับราคาน้ำมันดีเซลขึ้นรวดเดียว 5 บาทเส้นตายการปรับขึ้นดีเซลขีดไว้ชัดเจนแล้วคือวันที่ 20 กรกฎาคมที่จะถึงนี้วันนั้นเป็นวันสุดท้ายของการใช้มาตรการยกเลิกภาษีสรรพสามิตน้ำมันจำนวน 5 บาทต่อลิตร ที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยไม่ถึงกับเลวร้ายเกินไปเมื่อคนไทยได้ใช้ดีเซลที่ราคาถูกลงถึงลิตรละ 5 บาทต้นทุนการผลิตการขนส่งสินค้าและบริการต่างๆได้รับการดูแล แต่พอถึงกำหนดวันที่ 20 กรกฎาคมนี้เมื่อไหร่ละก็หากยังไม่มีผู้รับผิดชอบมาดำเนินการตัดสินใจใดๆล่วงหน้าราคาน้ำมันดีเซลซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 32 บาทต่อลิตรจะพุ่งพรวดเดียวไปเป็น 37 บาทต่อลิตร งานนี้ชาวบ้านได้แต่ถามหาเจ้าภาพใครเล่าจะมาช่วยดูแลราคาดีเซลให้คงที่ได้ตามเดิมรัฐบาลรักษาการของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจเห็นว่าธุระไม่ใช่ก็ได้ที่จะไปยุ่งกับเรื่องร้อนๆที่มีเงินผูกพันก้อนโตอย่างการดูแลราคาน้ำมัน ส่วนรัฐบาลใหม่ก็ยังทะเลาะกันเองไม่จบไหนยังมีหลุมขวากทางการเมืองอีกมากมายที่คอยดักสกัดไม่ให้รัฐบาลใหม่เกิดขึ้นอย่างราบรื่น จะเข้ามาแก้ปัญหาราคาดีเซลทันเวลาหรือไม่ณเวลานี้คงไม่มีใครรู้ความซวยของชาวบ้านก็คือกำหนดการเลิกภาษีสรรพสามิตน้ำมันดังกล่าวดันมาอยู่ตรงรอยต่อระหว่างรัฐบาลเก่ากับรัฐบาลใหม่พอดิบพอดี ก่อนการเลือกตั้งทุกพรรคการเมืองต่างก็หาเสียงกับเรื่องลดค่าใช้จ่ายครัวเรือนกันทั้งสิ้นซึ่งการลดราคาน้ำมันก็เป็นสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นอัศวินขี่ม้าขาวมาจัดการได้จริงๆสักที แต่เรื่องนี้มันยากถึงยากที่สุดเพราะไม่ว่าจะใช้สูตรไหนมาจัดการเพื่อปรับลดราคาน้ำมันมันก็จะมีผลกระทบชิ่งไปถึงรายรับรายจ่ายทางใดทางหนึ่งของประเทศเสมอ อย่างสูตรของรัฐบาลลุงตู่ที่ปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันไป 5 บาท ก็คือการยอมเฉือนเนื้อของกรมสรรพสามิตไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ขณะที่คนอื่นก็มีสูตรของตัวเอง สูตรนั้นสูตรนี้ ซึ่งถึงเวลาจริงจะทำได้แค่ไหนยังน่าสงสัย เพราะโครงสร้างราคาน้ำมันไทยก็แทบจะเป็นเดดล็อก เหมือนการฟอร์มรัฐบาลใหม่ยังไงอย่างนั้น อย่างไรก็ดีแม้นักการเมืองจะพากันอยู่ในช่วงสูญญากาศ ไม่พร้อมจะเข้ามาจัดการปัญหาใหญ่อย่างการคุมราคาดีเซล ยังดีที่ข้าราชการด้านพลังงานไม่ได้เข้าเกียร์ว่างรอนายใหม่ หากแต่นำเสนอวิธีการรับมือไว้ล่วงหน้าแล้ว โดยล่าสุดคณะกรรมการกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงได้เตรียมสมมติฐานเสนอต่อทั้งรัฐบาลรักษาการและรัฐบาลใหม่เพื่อรอการตัดสินใจจากฝ่ายการเมือง แนวทางมีด้วยกัน2ข้อ 1. หากต้องการรักษาราคาดีเซลไว้ที่ 32 บาทต่อลิตร ก็ทำได้ด้วยการลดการจัดเก็บเงินกองทุนน้ำมัน 5 บาทต่อลิตร ให้เหลือแค่ 43 สตางค์ต่อลิตร ก็ถือว่ามากเพียงพอในการดูแลสภาพคล่องของกองทุนน้ำมัน 2. หากต้องการให้ดีเซลราคาต่ำกว่า 32 บาท ก็ต้องใช้นโยบายภาษีมาช่วย ด้วยการไม่ปรับขึ้นรวดเดียว 5 บาท แต่ปรับทีละ 2-3 บาทต่อลิตร ควบคู่กับการลดเก็บเงินเข้ากองทุน หรือหากจะจัดหนักให้ราคาดีเซลต่ำกว่า 30 บาทไปเลย ก็ต้องลดภาษีสรรพสามิตต่อ และลดการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันไปพร้อมกัน ตัวเลขล่าสุดเงินกองทุนน้ำมันติดลบอยู่ที่ 69,000 ล้านบาท จากเคยติดลบสูงสุดกว่า 1.3 แสนล้านบาท สภาพคล่องดีขึ้น เพราะราคาน้ำมันโลกลดลง จนมีเงินไหลเข้ากองทุนราว 10,000 ล้านบาทต่อเดือน และอีก 2 เดือน คาดว่าเงินกองทุนจะติดลบเหลือ 50,000 ล้านบาท หากลดเงินกองทุนที่เก็บดีเซลจาก 5 บาท 43 สตางค์เหลือประมาณ 43 สตางค์ต่อลิตร จากยอดการใช้ดีเซลราว 65-67 ล้านลิตรต่อวัน ก็คาดว่าจะมีเงินไหลเข้ากองทุนส่วนนี้ประมาณ 1,000 ล้านบาทต่อเดือน เพียงพอในการจ่ายคืนเจ้าหนี้ ตัวเลขที่กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงคำนวณออกมานี้ ดูแล้วมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์รำไร คนไทยมีโอกาสจะได้ใช้น้ำมันดีเซลที่ราคาต่ำกว่า 30 บาท เพราะปัจจัยราคาน้ำมันโลกเอื้อให้พอดี ขณะที่รัฐบาลใหม่ไม่ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร ก็ดูจะไฟแรงจัด อยากโชว์ฝีมือตามนโยบายลดค่าครองชีพ ลดราคาน้ำมันและก๊าซตามที่ได้หาเสียงไว้ แต่ปัญหาอยู่ที่ยังไม่รู้จะตั้งได้เมื่อไหร่ คนไทยก็ได้แต่ตั้งตารอคอย ไม่มีรัฐบาลมาเคาะลดราคา มีแต่จะขึ้นตามกลไก ก็ต้องใช้น้ำมันแพงกันต่อไป